การปล่อยวางขันธ์ห้า ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้น ไม่ใช่ต้องดับหรือทำลายขันธ์ใดขันธ์หนึ่งให้สูญสิ้นไป แต่เป็นการปล่อยเพื่อให้สัตตานัง คือสัตว์ผู้ยึดติดได้ปล่อยตาม เมื่อปล่อยวางขันธ์ห้าทั้งหมดลง จนผู้ยึดติดไม่มีขันธ์ใดให้ยึดเกาะ สัตว์ผู้ยึดติดก็จักหลุดออกจากจิตเองอย่างอัศจรรย์ แต่ก่อนอื่นเราต้องเริ่มต้นปล่อยวางขันธ์หยาบ คือรูปและเวทนาขันธ์ก่อน เมื่อปล่อยได้ตามลำดับแล้ว จึงจะไปเริ่มปล่อยวางขันธ์ละเอียด คือสัญญาสังขารวิญญาณตามหลัง รูปและเวทนาขันธ์นี้ เกี่ยวเนื่องกับสักกายทิฏฐิ และกามราคานุสัย ปฏิฆานุสัย อันเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำ วิธีปฏิบัติเพื่อการปล่อยวางรูปและเวทนาขันธ์ เป็นวิธีเดียวกันกับการเจริญสติปัฏฐานสี่ ได้แก่กายเวทนาจิตและธรรม ซึ่งหากผู้ใดเจริญสติปัฏฐานสี่ โดยมีสัมปชัญญะเป็นตัวนำได้อย่างสมบูรณ์ จิตของเขาผู้นั้น ย่อมตั้งมั่นอยู่ในความว่างชั้นอนาคามิบุคคล คือจิตต้องเข้าถึงความว่างของอนาคามีก่อน เราจึงไปเจริญปัญญาเพื่อการปล่อยวางสัญญาสังขาร วิญญาณ อันเป็นสังโยชน์เบื้องสูง วิธีปฏิบัติในชั้นนี้ก็ใช้ลักษณะเดียวกับวิธี เมื่อเห็นสักแต่ว่าเห็น เมื่อฟังสักแต่ว่าฟัง เมื่อทราบสักแต่ว่าทราบ เมื่อรู้แจ้งสักแต่ว่ารู้แจ้ง ซึ่งเป็นบทธรรมเดียวกับที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่ท่านพาหิยะ แล้วได้บรรลุอรหัตผลในขณะนั้นทันที การปฏิบัติธรรมจะเห็นผลได้เร็ว เราจำเป็นต้องปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าไปตามลำดับขันธ์